สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Sayrung อีกแล้วนะคะ วันนี้ Sayrung พาเข้าครัวค่ะ กับเมนูต้มยำปลานิลที่เราจะแปลงร่างให้เขาเป็นต้มปลาอาหารพื้นบ้านถิ่นอีสานด้วยการใส่สองผักนี้ค่ะ นั่นก็คือนี่ผักชีลาว และนี่ก็คือผักขะแยง Sayrung ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาผักขะแยงนะคะ ความยาวที่เขาตัดมาขายก็จะประมาณนี้ค่ะ เราก็จะแบ่งครึ่งเนี่ยค่ะ เราก็จะเด็ดบ้านบ้าน Sayrung เรียกตุดค่ะเฮากระตุดเฮากระตุดเป็นเคิงอย่างสิค่ะ คือ Sayrung ขออนุญาตใช้ภาษาอีสานอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษเพื่อความอินเทรนด์ในการแปลงร่างต้มยำปลานิลให้กลายเป็นแกงปลานิลค่ะ เบื้องเบื้องต้นก็คือเฮาสิได้ผักขะแยงมันบ่ค่ะ ผักขะแยงเนี่ยนะคะเฮาก็แบ่งเคิงค่ะเฮาก็ตูดค่ะ ตูดแบ่งสี่ค่ะ ได้สองขางบ่เฮาก็ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ใส่ลงไปในหม้อเลยนี่ค่ะเฮาก็ตูดแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยเอาตูดจำนี่ก็พอเวลาเพิ่นเอามาขายมันก็จะยาวประมาณนี้แหละค่ะถ้าแม่นมันยาวแห้งเฮาก็ตูดเป็นสามท่อนก็ได้เด้อค่ะ เด้ออ่านี่ตูดเป็นสามท่อนค่ะ ตูดเป็นสามท่อนเนาะอืมเสร็จแล้วบัดนี้เฮาก็เนาะเฮาก็เอาผักชีลาวเนี่ยผักชีลาวลำมันใหญ่เนาะมันก็ตุดบ่ได้เนาะมันก็บ่สะดวกเด้อค่ะเฮาก็เอามีดเนาะอ่าค่ะ ผักผักชีลาวลำมันยาวแล้วก็มันใหญ่ต้นมันใหญ่เนาะเฮาก็ตูดประมาณนี้ค่ะ อันคือถ้าแม่นสั้นแห้งมันก็บ่เป็นตากินค่ะ มันบ่สวยเฮาก็เอาประมาณจักนิ้วนึงหรือสองนิ้วค่ะ มันก็จะเป็นตาแซ่บเนาะอันนี้ก็คือว่าป้า Sayrung สอนมาป้า Sayrung เนี่ยเพิ่นเป็นคนเฮ็ดกับข้าวเป็นแม่ค้าขายกับข้าวขาย เพิ่นว่าเฮาตุดสั้นเกินไปมันก็เฮ็ดให้แกงเฮาบ่มีสีสันสดใสบ่สวยงามเพราะมันมุนค่ะมุนอุ้ยปุ้ยอ่าเพราะฉะนั้นเฮาก็ยาวประมาณหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วแล้วแต่ความยาวที่เราชื่นชอบถ้าเราทำกินเองนะคะ ส่วนมาก Sayrung จะใช้ประมาณสองนิ้วค่ะ นี่ประมาณนี้สองนิ้วอ่าถ้าแม่นเฮาเฮ็ดกินเอง Sayrung ก็จะใส่ประมาณสองนิ้วเนี่ยแหละค่ะนี่เห็นไหมหรือไม่เราก็ดูตามเฮากับเมืองตามความยาวของผักเฮาก็ได้ว่าถ้าเฮาเอาสองนิ้วเนี่ยมันสิได้หลายปานใดจังซี่ค่ะ ประมาณนั้นเนาะอ่า อันนี้ค่ะผักชีลาวลงไปในหม้อไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ เบื้องต้นนี่ Sayrung มีสองถุงเด้อค่ะเด้อผักนี่ Sayrung ก็จะแบ่งครึ่งไว้ใส่รอบหน้าก็อีกหม้อหนึ่งเด้อมื้อนี้กินโตเดียวก็พอเด้อคนโตน้อยๆแล้วก็สวยๆอย่าง Sayrung เนี่ยกินหลายโตบ่ได้นะคะ มันสิอิ่มแห้งโพดค่ะมื้อนี้ Sayrung ก็ถือศีลแปดน้ำพร้อม Sayrung กินข้าวแค่มื้อเช้ากับมื้อเว้นกินข้าวแค่ยำมื้องายนะคะข้าวงายกับข้าวเวนนะคะรวบกันมื้อเดียวนะคะมื้อเย็น Sayrung ไม่กินแล้วเนี่ยมื้อแลงบ่กินเพราะว่าถือศีลแปดค่ะกินน้ำปานะกินนมนี่ค่ะ อันนี้เขาก็ใส่ลงไปเนาะเออเนี่ยเดี๋ยว Sayrung เมืองก่อนว่าอีกถุงหนึ่งที่เขาสิจงไว้เนี่ยค่ะ อันที่เขาสิจงไว้เนี่ยมันมันสิหน่อยสิหลายเพิ่นใบเนาะอ่าโอเค เบื้องต้น Sayrung จะกินโตใหญ่ก่อนเนาะกินโตใหญ่ก่อนแล้วก็ อ่า นี่ค่ะ อ้าว ส่ำนี้ก่อนเนาะ อ่ะ มา บัดทีนี้เฮามาเทแกงปลานิลของเฮาลงไปในหม้อค่ะ แม่นเลยค่ะ เดี๋ยวเฮาบ่ทันได้เสียบปลั๊กนะคะเด้อ Sayrung ยังบ่ทันได้เสียบปลั๊กนะคะ เดี๋ยวเฮามาแกะแกงปลานิลก่อนเด้อ โอ้ย แกะยากอยู่เดี๋ยวนี้ มา มาเมืองบัดทีนี้ อ่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ Sayrung นำเด้อค่ะเด้อ อ่า Sayrung เทต้มยำปลานิลนะคะ ลงไปในหม้อ พอลงไปในหม้อปุ๊บมันจะกลายเป็นแกงปลานิล ฮ่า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  นะคะ นี่ปึ๊บนะ Sayrung ก็เป็นคนชอบกินน้ำแกงนะ Sayrung ขออนุญาตรูดเอาน้ำแกงออกมาค่ะ อ่า รูดเอาน้ำแกงออกมา เพราะมันเป็นวุ้นเนาะ แช่ตู้เย็นไว้มันจะเป็นวุ้นนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็เนี่ยค่ะ พันถุงแกงแบบเนี้ย เราก็เอาหนังยางรัดไว้แบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็เอาไปทิ้งขยะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้มยำปลานิล แล้วก็ข้างล่างเป็นผักขะแยงเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เสียบปลั๊กแล้วก็รอมันร้อนค่ะคุณขา นะ เสร็จแล้วเราก็จะอร่อยล้ำนำสมัยเลย ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะคะ เพราะว่าต้มยำปลานิลร้านเนี่ย แกงปลานิลร้านนี้ที่ Sayrung ซื้อมาเป็นเจ้าประจำของ Sayrung นะคะ คือเขาอะทำอร่อยอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่หอม เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ อ่า ผักชีลาว แล้วก็ผักขะแยงให้เนาะนะคะ ตรงนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะ อ่า เห็นไหมคะ ตอนนี้ Sayrung เสียบปลั๊กแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม เสียบปลั๊กแล้วกำลังจะเดือดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้เนาะ โอเค เดี๋ยว Sayrung ขอทำการ ทำให้มันดูน่ากินก่อน แล้วเราค่อยมาชมอีกทีนึงตอนอยู่ในถ้วยนะคะ ว่ามันน่ากินขนาดไหนค่ะ สำหรับคลิปนี้ แกงปลานิลใส่ผักขะแยงและผักชีลาว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Sayrung แน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย